สวัสดีค่ะมาเลยค่ะพบกับสายไหมไฮโซนะคะกินได้อร่อยด้วยจริงๆทุกอย่างที่ทำนะคะวันนี้สายหน้านี้หน้าทุเรียนนะคะสายไหมจะพาเพื่อนๆทำตะโก้ทุเรียนจ้ามีทุเรียนอยู่ภูครึ่งนะคะ แล้วก็มีวัตถุดิบอย่างนี้นะคะเราทำตะโก้แป้งแบบโบราณโบราณเรานะคะ เราจะใช้แป้งข้าวเจ้าค่ะ แป้งข้าวเจ้าขีดครึ่งค่ะเกลือครึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายขีดครึ่งค่ะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บอีกขีดครึ่งนะคะ แล้วก็แป้งมันนะคะแป้งมัน40กรัมค่ะประมาณ1ช้อนพูนๆนะคะ1ช้อนโต๊ะพูนๆนะคะและแป้งเท้า40กรัมค่ะทำไมเราต้องใส่แป้งเท้าคะแป้งเท้านี่จะทำให้ขนมนุ่มนะคะ ส่วนแป้งมันนี้นะคะจะทำให้ขนมเหนียวค่ะ ส่วนแป้งข้าวเจ้านี่จะทำให้ขนมแข็งและอยู่ตัวนะคะ แล้วก็มีกะทินะคะกะทิหัวกะทินี่อีก900 ml ค่ะหรือประมาณเกือบกิโลหนึ่งนะคะ เราใช้หัวกะทินะเดี๋ยวเราไปทำตัวกันนะคะน้ำไว้ขวดหนึ่งค่ะน้ำเปล่านะคะถ้าว่าแป้งเราข้นไปเราก็เติมน้ำเปล่านี้นะคะ แล้วก็มีหน้านะคะหน้าข้างบนค่ะกะทิอีก800 ml ค่ะ หรือประมาณ8ขีดนะคะ แล้วก็แป้ง ข้าวเจ้าอีก3ช้อนโต๊ะจ้า น้ำตาลทรายอีกประมาณ2ช้อนโต๊ะค่ะแล้วก็เกลืออีก1ช้อนชานะคะวัตถุดิบเราก็พร้อมแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันได้แล้วนะคะ มาผสมแป้งกันได้แล้วนะคะทำตัวแป้งกันได้แล้วนะคะ น้ำตาลค่ะ น้ำตาลปี๊บน้ำตาลทรายนะคะ ที่ใส่น้ำตาลปี๊บเพราะน้ำตาลปี๊บจะหวานหอมน้ำตาลทรายนี่หวานแหลมนะคะ แล้วก็กะทิค่ะ ให้น้ำตาลละลายแล้วก็เดี๋ยวค่อยเทแป้งไปนะคะ ตามด้วยเกลือเลยนะคะ แป้งค่ะ แป้งข้าวเจ้านะคะเทลงไปเลยค่ะแป้งมันนะคะแป้งมันเทลงไปเลยค่ะ ตามด้วยแป้งเท้านะคะเทให้หมดเลยนะคะแล้วก็เติมกะทิที่เหลือลงไปเลยค่ะ ชิมตามใจชอบนะคะ นี่ เราก็กรองแป้งกันแล้วนะคะ ความหวานนี้ปรับตามใจเราชอบนะคะ อันนี้ทุเรียนที่งอมๆนี้นะคะเดี๋ยวเราจะบี้ลงไปเลยนะคะแล้วก็อันนี้เราจะหั่นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าเอาไว้เดี๋ยวไว้ใส่เวลาเราใส่ที่หลังนะคะ เราเริ่มกวนขนมกันได้แล้วนะคะ กวนตัวตะโก้ทุเรียนกันได้แล้วนะคะ เราก็ใส่ ทุเรียนที่เราทำเป็นชิ้นเล็กๆไว้เลยนะคะใส่เปลือก ใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปเทใส่ถาดกันได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราเทใส่ถาดกันได้แล้วนะคะ ถาดเรานี่8 คูณ 8นะคะ เดี๋ยวขนมมาเทได้แล้วนะคะ ทำหน้ากันได้แล้วนะคะ กะทิค่ะเทลงหมดเลยนะคะ ตามด้วยแป้งค่ะ แป้งข้าวเจ้าที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่เกลือค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ ถ้าเขาข้นไปเราก็เพิ่มน้ำนิดหน่อยนะคะ ตามด้วยน้ำตาลนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ ที่เราไม่ต้องให้หวานมากนะคะ เพราะตัวเราจะหวานหวานหอมน้ำตาลกับ ทุเรียนอยู่แล้วนะคะ หน้านี่ออกเค็มให้ออกเค็มนำนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะกวน ข้นใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปราดตัวตะโก้ก็ได้แล้วค่ะข้นใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราพักตัวให้ขนมเขาเซ็ตตัวแล้วเย็นก่อนนะคะ ค่อยตัดนะคะ ขนมเย็นและเซ็ตตัวแล้วนะคะ เราก็ตัดกันได้นะคะ เดี๋ยวตัดใส่จานแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้าตะโก้ทุเรียนของเรานะคะ หน้าตาน่าทานไหมจ้าถ้าหน้าตาน่าทานแล้วนะจ๊ะจะลืมนะจ๊ะฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe และจะลืมนะคะ กดติดตามสายไหมไฮโซด้วยค่ะ แล้วจะลืมนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกครั้งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ ขอบคุณมากค่ะ